เทศพามาดูบ้านน็อคดาวน์ครับสำหรับหลังนี้หลังใหญ่ๆสวยๆครับส่งฟรีทั่วไทยส่งไปไกลทั่วประเทศครับสำหรับหลังนี้ราคา 89,000 บาทนะครับสำหรับหลังนี้รวมเสร็จเรียบร้อยมีสีมีไฟให้เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ก่อนขึ้นบ้านครับมีบันได3ขั้น แก้ว3ประการพอดีครับบันไดทำขี้ดีครับอย่าไปทำบันไดคู่นะครับนี่ครับทุกท่าน ขึ้นมา ด้านบนมีระเบียง นะครับ มานั่งครับอยู่ตรงนี้มานั่ง2ตัวนะครับ หันหน้าเข้าหากันและขวามือ เข้าไปดูด้านในครับ นี่ครับห้องนอน อยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับสำหรับหลังนี้ สวยๆครับมีไฟให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะกุผนังก็สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในส่วนของค่าใช้จ่ายหลังคาเป็นหลังคา PU โฟมครับ ฉนวนกันความร้อน นะครับกันร้อนกันเสียงได้ดีครับใครที่จะ นำไปติดแอร์สามารถติดได้เลยครับสำหรับเครื่องปรับอากาศพื้นเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดครับหนา15 มิล นี่ครับด้านข้าง ปิดด้วยไม้ฝาเชอร่าครับปลวกไม่กินครับ กันน้ำได้ไม่มีปัญหาครับส่วนด้านนอกเป็นยังไงบ้างครับเปิดออกไปด้านหลังนะครับนี่ครับ มีระเบียงตัวนี้อยู่ที่ เมตร20คูณเมตร50นะครับนี่ครับทุกท่านเห็นไหมครับระเบียง เปิดออกข้างนอกได้ครับสำหรับระเบียงตัวนี้นี่ครับ โอ้ย ตอบโจทย์ครับสามารถทำอาหารทำล้างถ้วยล้างชามได้สบายเลยครับสำหรับระเบียงหลังบ้านตรงนี้ และนอกจากนั้นครับ ก็ยังมี ห้องน้ำนะครับด้านหลังเห็นไหมครับทุกท่าน สุขภัณฑ์ชักโครกอย่างดีครับมก.ครับของดีทุกอย่างนะครับไม่ได้ใส่ของไม่ดีให้กับลูกค้าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับนี่ครับภายในห้องน้ำ มี หน้าต่างระบาย อากาศให้1จุดนะครับนี่ครับพื้นห้องน้ำเป็นพื้น ในส่วนของสมาร์ทบอร์ดเหมือนกันนะครับนี่ครับ ไม่ได้กรุผนังนะครับสำหรับหลังนี้ใครที่สนใจอยากจะกรุผนังก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับห้องน้ำอยู่ที่เมตร20คูณเมตร50นะครับสำหรับห้องน้ำ ก็อาบน้ำได้ครับ ทำธุระส่วนตัวได้สบายบือเลยไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมรอบๆบ้านครับ นี่ครับรอบๆบ้านนะครับตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ ตรงประตูตรงนี้เป็นประตูห้องนอนออกมาเป็นห้องน้ำนะครับใครที่อยากจะเชื่อมห้องนอนกับห้องน้ำสามารถสั่งทำประตูได้นะครับเชื่อมได้ครับนี่ก็คือด้านหลังครับ ส่วนด้านหน้านะครับนี่ครับทุกท่าน หน้าต่าง3บานนะครับ 1 2 3ฝั่งนู้นนะครับ ประตู มี นี่ฝั่งด้านหน้า1บาน แล้วก็ด้านหลังอีก1บานแล้วก็เป็น3บานกับประตูห้องน้ำนะครับสำหรับในส่วนของประตู โอเคครับทุกท่านสำหรับหลังนี้ ความยาวนะครับความกว้าง จากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนจากตรงนี้ถึงตรงนี้3เมตรครับ จากตรงนี้ ถึงตรงนู้นนะครับช่วงท้ายๆนะครับอยู่ที่4เมตร80นะครับ โอเคครับกว้าง3เมตรยาว4เมตร80ครับ ห้องนอนขนาดอยู่ที่3คูณ3เหลือๆครับเหลือๆครับสำหรับหลังนี้ใครที่อยากจะเพิ่มสีมีให้นะครับสำหรับหลังนี้มีสีมีไฟเรียบร้อยนะครับพร้อมอยู่ 89,000 บาทส่งฟรี ทั่วประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ